สร้างมาเอง โอ้
โอ้ย
มาดิ
ของใครได้ชนะ
ของ
ตายแล้วเนี่ย
Das ist der hier, der Gute, ne?
อืมเนาะ เปลี่ยนตัวเปล่า
เฮ้ยสีน้ำมันสีน้ำเฮ้ยสีน้ำมันเป็นปลาฉลามหรือเปล่ามั้ง เฮ้ยไออันเนี้ยเป็นปลาฉลาม
มันเป็นปลาฉลามอยู่แล้ว
ปลาฉลาม
มันมีตัวไหนได้
ไอปลาฉลามอ่ะมันอยู่รูดิบนะ
มันชุดอยู่ในน้ำได้เปล่าเนี่ยไอปลาฉลามอ่ะ
ใช่
So.
มันอยู่น้ำอยู่น้ำจริงหรือ
เอ็งหรือว่าไอปลาฉลามอ่ะเบเบปลาฉลามมันชุดอยู่ในน้ำได้
มันไม่ได้ เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันพังใช่ไหม
ใช่
Kann da einer mitschießen? Soll drinnen bleiben.
Ja, wenn ich einen will, dann hol ich. Go.
อันนี้แพ้
ชักเอกอะ
Ja,
เฮลไซอะ
Der ist richtig gut, der Kreisel. Da habe ich was Gutes hingeboten.
อันนี้มันจระเข้แหละ
Aber der ist sehr gut.
โอ้ยตาย
Kannst du noch einmal bei drei.
Ja.
ปลาฉลามมันชอบมุดอยู่ในน้ำ
ตายสองครั้งและ
ปลาหมึกมันก็ชอบอยู่ในน้ำเหมือนกัน
มันไม่มีปลาหมึก
เดี๋ยวก่อนนะเรามีอะไร เราสร้างอะไร
สั่งอะไรล่ะ
สร้างเบบีมั้งไม่ให้ดูไม่ให้ดูอย่าตามมาอย่าตามมา
ตามมา
โอ๊ยจะตายแล้วมาไฟเบ
Hä?
ไม่รู้สิ
So, los, an hier.
อันนี้น่าจะแพ้มั้งเด่นมัน
โหดแน่โหดอะไรแน่เนี่ย แบบนี้เลยเหรอ ใช้ชุดสองตัวเลยเหรอ ให้เบเบกสองตัว Oh my god สองตัวเลยเหรอเบเบกสองตัว Oh my god เบเบกสองตัวเลยเหรอ โอ้โห
หรือว่าเป็น
ตายแน่เลย ใช้เบเบกสองตัวเนี่ย
มาเดี๋ยวครับโกช็อตเอาไป
เออ
เอารอบหนึ่ง Ich hätte nicht frisch gemacht, der ist rausgefallen. Nochmal, nochmal.
อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขาพูดไม่ว่าอีกแล้ว
ก็ตายอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว
แต่แน่นอนเราเนี่ย
เอาใส่ชุดอีกแล้ว ตายแล้ว
อย่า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 
ก็ให้ยิงไป สิ
Ready set 3 2 1 go
ไม่ต้อง
shoot. Ready set 3 2 1 go shoot.
เนี่ย
Ready set. เฮ้ยเราชนะ
เย้
เราชนะจริง
Mach ein, bitte ein.
เชื่อ
เราชนะจริง
ไม่เชื่อ
เราชนะจริง
เย
กอง้
ชนะแล้ว
ชนะแล้วกองไทยเราชนะแล้ว
Was los?
ฉันผมนะครับ
จากของ
Ich könnte
ชน
ผมนะ
das
ะ
คะ
ne?
งบเด่น
ใครวะ
ไม่รู้
พ่อผมเอง
พอไหมเนี่ย
ไปขี่นั่นก็เพราะอันนี้ของพี่เขาของผู้ชายเขา เดี๋ยวจะไปขี่ตัวนี้
ตายแล้วใกล้จะตาย ใกล้ โอ้ my god ตายแล้ว
มาดีครับน้องชาย
เนี่ยมันบังอะไรเนี่ยบังละ
ไว้
บังอะไร Ready set 3 2 1 go shoot.
โอ้ย
โอ้โห
พังเลย
พังเลยแต่เราชนะ ไม่เอฟชนะลืมแล้ว
เมื่อกี้มันกระเด้งตูงสูงเลย
ไม่ได้กระเด้ง
มันกระเด้งสูง
ไม่ได้กระเด้ง มันกระเด้งไหมล่ะ
กระเด้งนี่
Papa, hast du gesehen, hat er hochgesprungen, ne?
Ja. Ja, ich habe nicht richtig hingeguckt.
Glaubst du ja oder nein? Ich glaube nein.
แต่เนี่ยไม่เป็นไรแน่นอนมั้ง
Der Junge glaubt ja, ich glaube nein und mein Kummer glaubt auch nein.
ไม่เป็นไรแน่นอนดีเบเบกอะ
เบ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 พลัง
แล้วก็ซ่อมได้นิดเดียว
เหรอ หอนี้มันจากอะไรโอเค
Go.
Du könntest nachher mal auf Video angucken.
อะไรเนี่ย
มันหลุมน้ำไง
กลับบ้านแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอตัวนี้ไฟหรือเปล่า
แล้วก็หลุมน้ำฉันไอ้นี่ชนะเนี่ยเองชนะ
Aber der hat gesagt, der geht gleich nach Hause, weil der will auch mal gewinnen, hat er gesagt.
Das habe ich dir vorhin gesagt, wenn du nur gewinnst,
ใกล้ชนะ
Ja.
kriegen andere keine Lust mehr zu spielen. Halt mal kurz hoch den Kreisel. Den Kreisel.
ไม่เป็นไรเอาให้แกครั้งนึงดีกว่า
เอาใหม่เลยเหรอ เมื่อกี้มันพังนะ
Go shot! โอ้
เอ้ยของเราอยู่นี่ช่างผมชนะ
โอ้ เออ
อะไรยังไม่มาเลยก็ไออะไรมันยังไม่มาเพราะว่ามัน
พวกเรามาเร็วเกินใช่ไหม แต่พวกเรามาช้าเรามากลับบ้านไปแล้ว มันมาเร็วเกินไอ้อะไรกันแล้วมันก็กลับบ้านไปแน่
ด้วยมันมา
ก็
โอ้ไม่
เอา
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ ผมไม่ อ้าว ผมชนะแล้วผมชนะทำได้แล้วเมื่อกี้
Wo hat der gewonnen?
Ja.
มันโดนมือเราอะ
Ja, du hast doch vorhin auch ab und zu mal gewonnen.
แล้วก็มันไปนู่น มันเมื่อกี้โดนมือเรา จริง ไม่ได้เล่น เมื่อกี้มันรู้สึกอะไรมาเจ็บอยู่ใน ตรงเนี้ย
<laughs>
ไม่เบรกเองอะมันโดนเนี่ย เมื่อ เรา Ready set อย่าเพิ่งนะ Ready set 3 2 1 go shoot
Go.
Ready set โอ้โอ้ อ้าวแพ้แล้วเนี่ย
Alter, der dreht und dreht und dreht, hä?
ตาย แล้วเนี่ย
Was eine Oma gerücht, glaube ich.
ตาย แล้วเนี่ย
Was ist deine Oma?
Ja.
ตายจะตายแล้ว
Los.
Wo ist mein Polizei?
Ready set 3 2 1 go shoot
Ja. Ja, ich du.
บางนี้
Was macht der da?
Geigeln.
บางนี้ก็ได้
Alter!
อ้าวแพ้อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็แพ้เองอ่ะ
Alter! Oh,
อยู่ดีๆก็แพ้
ich hätte gefallen.
อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆอันนี้ก็เอาไปทิ้งแล้วแล้วก็อยู่ดีๆเราแพ้เลย
เอามาอีกรอบหนึ่ง เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอานี่มาใส่นี่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้โคตรมันนะใช่ไหม เราชอบมันนะไม่ใช่แบบนี้มันก็ได้มันนะรอก่อน ใช้ ทำ3 ครั้งใช่ไหม
เออ
โอ้ โอ้ยโอ้ยตอนนี้ไม่โดน
<laughs> ของหนูแรงมากเลย
เมื่อกี้ของเราอ่ะมัน เหมือนคลองฟูเลยดูดิดูได้ไหมนะ
Bisschen.
ว่า
อันนี้แต่ต่อไปอันนี้เอามาใส่ เอ๊ะต่อไปเอาอันนี้มาใส่
มันคิดเหรอ ไม่เอาอ่ะเอาตรงๆมันก็ได้ตอกสดกัน เฮียเมื่อกี้โคตรมันอ่ะใช่ไหม
เออ
ไอ้รอบนึงแล้วก็จบใช่ไหม
โอเค
โอ้โอ้โอ้เฮียเลยพากูเลย
<laughs> อย่างแล้วอะอย่างแล้วอะ
โอ้กระเด็นมาโคตรเจ๋งว่ะ
กระเด็นมากระเด็นไปมาเนี่ย
กระเด็นไปนู่นเลยดูดิ
อะไร ไม่มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวนั้นมันอยู่นี่ไง
เออ
มันกระเด็นไปนี่เลย
มันอยู่นี่ไง
อ้าวแหละมันหายไปไหน อ้าวนี่ไง
มันอยู่กับกู
มันเกือบโดนเองเนี่ยเกือบโดนเนี่ย
อาซอสก Thank you.
เอ็งตอนนั้นน่ะเบเบกเองอ่ะเกือบไปทะเลเลย
นี่เหรอตอนไหน
ตัวเนี้ย
เออ
เมื่อกี้มันไปนู่น
Papa, der eine ist fast weg da. Der war fast weg da.
Ich weiß, ich hab's ja gesehen.
เกือบไปทะเลว่ายน้ำเลย
Aber อ๋อ มึงเจอ อ่ะอ่านให้มึงก็ได้ Den mache ich. Ich würde nur benutzen jetzt. Wenn du mir gekauft hast. Den will ich nicht benutzen, weil ich hätte Angst, wenn ich verliere. Immer. Go shot!
จะแพ้แล้ว
ไออาเล็กก็มา
ฮะกล่องใหม่มาแล้วจ้า
กูไปเดินหน่อยป๊อก
ตั้งแกะ
Ach du Scheiße.
ไม่มา
เชี่ยมันกูเลย
จิ้งจอกเก้าหางสีทอง แล้วก็ตัวนี้ด้วย
กูน่ากูเหรอ
มันมึงนั่นแหละอีโง่
ไอสัตว์
ไอ้ตัวเอง
แล้วตัวนี้ดูกูซื้อมาสองตัว
อะไร
กูซื้อมาสองตัว
ทำเพื่ออะไร
ไม่รู้กูซื้อมาสองตัวหาแป้อะไรก็ไม่รู้
Hab heute eingekauft.
เดี๋ยว
แล้วก็มี
Ey, New.
Ach du Scheiße.
Tomorrow birthday tomorrow. Ah.
พรุ่งนี้มันเกิด
Seven tomorrow.
จริงเหรอ
จริง
อ๋อมีคนมาเต็มมากเลยอ่ะ
Der Junge wird morgen sieben, deswegen ist das zum Geburtstagsgeschenk.
Heute?
มันออกไม่ได้
Morgen.
Morgen. มันออกได้
Hast du schon deinen neuen gezeigt?
ใช้ไม่ได้หรอกเนี่ย
Hä?
นี่ โอ้ยทำไมกูไม่แกะกล่องวะที่แรกทำไมกูไม่มีสมองทำไมกูไม่มีสมองสมองกูเป็นบ้าเหรอ
ผาไม่นะ Wo ist meiner?
Alex, t'as pas besoin de tout ouvrir.
เอาของกูไปเฮ้ยเรามีอะไรโชว์ด้วย
เออใคร ของมึงเหรอ จะใครผลิต
ไม่รู้พ่อนะ
พ่อมึงเหรอ
Yeah.
อ๋อ
ก็มีพ่อเหมือนกันถ้าพวกมึงแน่จริงเนี่ยก็มามีพ่อเหมือนกันนะ นั่นไงมีพ่อ
ค่อยถาม
Na los, mach doch mal.
เอากล่องนี้ออกไป
Oder wollt ihr zusammen auspacken?
เพราะว่ากล่องเชียดขี้แตก
Sind alle neu.
มึงไม่ใช้กล่องเก่าละ
อันนี้ผิด
โอ้ย
โอ้ย เกือบตายอยู่แล้วโอ้ยผิดของกู กูต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ใช้จิ้งจอกเก้าหางแม่งเลย
Zeig mal her, die sind alle nagelneu.
เดี๋ยว เอาดูเฉย
Renning.
ปุดิปุตี จิ้งจอกเก้าหางสีทองมาแล้วจ้า Ready
Den haben wir auch, das ist die wie deiner hier.
Set
Ja.
3 2
Wo ist meiner?
1 ทำไมสายเป็นขี้แตกวะ
อะไรตกลงมาเนี่ย
Der da.
ฝนนี่แหละโง่
โอ๊ะ
ฝนร่วง
Was regnet?
Ja, wenn es noch nicht jetzt richtig anfängt.
เลวิง เลวิงโนเลวิง
Gleich anfängt.
เลวิ่งจะตายแล้ว
ขวานค่ะวะ น่ะ
5
ขวานตัดไม้
Okay.
Ruf ne 5 Minuten nur.
มาแข่งกันปะ
Ja, weiß ich nicht.
Ready set
Wenn es nicht regnet, dann bleib mal hier.
Ja.
บ้าเหรอ
Jog.
Ready set 3 2 1
ฮ่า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 
มึงอย่าบ้า มึงอย่า
Yippie!
ไม่ต้องแต่กูไม่เล่นกับมึงแล้วกูรับรองจริง ถ้าไม่แรงขนาดนี้แต่กูไม่เล่นกับมึงแล้ว
Papa denkst ich will mir nicht mehr. แม่อยู่ขนาดนี้ก็มาดิครับ
ไม่กูไม่เล่นกับมึงแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่แรง
แข่งกูมั่งกู ชอบ เออเออเออโอ้โอ้โอ้
กระโดดไปเลย
โอ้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 
กระโดดไปเลย
ปะ เฮ้ยเอาตัวของพนักงานมา เฮ้ยแข่งตัวนี้กับตัวนี้เปล่า
เออได้เอ้า อีฝนบ้า
เขาบอกกูมาเสกไล่เฉย
Yeah.
แม่งเหมือนกันแต่ตูดไม่เหมือนกัน
เฮ้ยรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมล่ะ มึงรู้ไหมอันนี้กูมาล่างแดงมึงมาล่างฟ้า
เออ ทำไมกูอยู่ทีมสีฟ้าแต่กูอยู่ทีมสีแดงไม่ใช่เหรอ
รู้ตั้งนานแล้ว
กูเกลียด
กูมาล่างหนึ่งเหรอ
ฝนบ้ามึงมาจากไหน
กูล่างหนึ่งเหรอมึงล่างสองหรือกูล่างสองหรือมึงไม่ล่างหนึ่ง
อีฝนบ้ามึงตกใส่กูหาแปะอะไร
เมื่อกี้มันตกใส่หัวหนูเนี่ย มันตกนี่ด้วยเมื่อกี้
เอ็งบอกมันว่าตัวเองเป็นขี้แตกเห็นปะ
เอ้ยฟุตตันจะมาหาเรื่องกับหนูเลยครับ อย่าหาเรื่องกับทุกคนเลยครับ เอเป็นขี้แตกเนี่ยสอง โอ้จะช่วยกินเป็นใคร
เอา สรุปเดี๋ยวกูชนะแทน กูชนะอีโง่
โอ้ย
ตั้งอีตั้งไอ้เนี่ย
Thank you
เอ็งแต่กูเพิ่งเปิดมาโคตรใสอ่ะโคตรใสเลย
เขารู้รักกูเหรอ
เออโคตรใสเลย
เจ๋งว่ะ
ซิมเซวันนี้นะ
ใช่ มันเรียกว่าโคบูรากูกับโคบูรา
โอ้ เหมือนกันด้วย
อยากเล่น
เลดี้โอ้ยเร็วๆดิอีงูเว้ย
บ้า
Nö, mach ich nicht.
ไอ้นี่ของใคร
Dann nehmen wir anderen.
ถ้ามึงไม่เรียกมึงก็เอาเฮ้ยอันนั้นขวานใครอ่ะ
Schätze, wir werden eh gleich gehen, ne?
อันนั้นขวานใคร
เรา
Halloween. Halloween.
ฉันจะไม่นำเดเบอร์แค่
ชุดกูรักกูแพ้แน่
โอ้ยอีคนบ้า
เทลไฟ
ตรงไซ
เทลไฟ
เราส่ง
โคบูรากูน
ของโวดากูนเหรอ
Ich krieg dann mit Regnen, ne?
ผลิตตัวใหม่นะน้อง
โคบูรากูนกะอันนี้ก็โคบูรากูนอันนี้ก็โคบูรากูน
ฝนลงกูไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบาย
Komm, wir machen los.
กูไปแล้ว